สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูการใช้งานเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ DHT ยี่สิบสอง กันนะครับ ในการใช้งานเซ็นเซอร์นี้ ผมก็จะขอยกตัวอย่างนะครับ การอ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์ แล้วนำไปแสดงผลบนจอแสดงผล LCD กันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบถึงการใช้งานจอแสดงผล LCD ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ใน EP ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ EP ที่ สี่ ต่อไปเราก็มาดูการต่อวงจรของเซ็นเซอร์และ LCD กันนะครับ ก็เริ่มจากการต่อวงจรของ LCD กันเลย ขาแรกนะครับก็ให้ต่อขา ground นะครับ ขาที่ สอง ก็คือเป็นไฟเลี้ยงต่อเข้ากับขา สามจุดสาม โวลต์ ขา Serial Data นะครับ ก็ต่อเข้ากับขา pin ดี ยี่สิบเอ็ด ขา Serial Clock นะครับ ก็ต่อเข้ากับขา pin ดี ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนฝั่งของเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ขา ขาแรกนะครับ ก็ต่อเข้ากับไฟบวกนะครับ ขาต่อมานะครับ ก็ต่อเข้ากับสาย ground และขาสุดท้ายนะครับ ก็ให้ต่อเข้ากับขา pin ดี สี่ ต่อไปเราก็มาดูการต่อวงจรบนบอร์ดขนมปังกันนะครับ ในการต่อวงจรใน EP ที่ ห้า นี้นะครับ ก็จะต่างจาก EP ที่ สี่ เล็กน้อย เนื่องจากว่าใน EP ที่ สี่ นะครับ เราจะต่อบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ย เอาไว้ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะเหลือช่องสำหรับต่อไฟเลี้ยง เหลือไว้เพียงช่องเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะต่อหลายช่องได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหานะครับ เราก็จะขยับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ย มาไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับ เพื่อให้เหลือนะครับรูสำหรับเสียบสายไฟอื่นๆเนี่ยได้อีก สี่ ช่องนะครับ แบบนี้ ต่อไปนะครับก็ให้ต่อจอแสดงผล LCD เหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มจากนะครับสายแรกนะครับเป็นสาย ground นะครับ ก็ต่อเข้ากับขา ground แบบนี้นะครับ สายที่ สอง ก็ให้ต่อไฟเลี้ยงนะครับ หากใครจำไม่ได้นะครับ ก็สามารถดูไดอะแกรมที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ เส้นถัดมานะครับก็คือเส้นสีเขียวนะครับ ก็จะต่อเข้ากับขา pin ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ขาสุดท้ายนะครับก็คือขา Serial Clock นะครับ ก็จะต่อเข้ากับขา pin ที่ ยี่สิบสอง ต่อไปเราก็มาดูการต่อเซ็นเซอร์กันบ้างนะครับ สายแรกนะครับก็คือเป็นขาไฟเลี้ยงนะครับ ต่อเข้ากับขา pin สามจุดสาม โวลต์ ขาถัดมานะครับก็คือเป็นขา ground นะครับ ก็ต่อลง ground และขาตรงกลางนะครับ สายเส้นสีเขียวนี้นะครับ ก็จะต่อเข้ากับขา pin ดี สี่ ทีนี้ผมก็ได้ทำการคณะนะครับขยายรูปภาพนะครับ การต่อขา pin ในฝั่งของบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ดังต่อไปนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาดูหลักการเขียนโปรแกรมกันนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง ก็มาดูนะครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการ import library ที่เราต้องการใช้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง import นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ library ที่เราต้องการในที่นี้ก็คือ dht นะครับ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะต้องทำการกำหนดขา pin นะครับ ว่าใช้ขา pin ไหนต่อกับเซนเซอร์นะครับ เราก็จะต้องทำการสร้างนะครับตัวแปรชื่อว่า sensor ขีด dht นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราสร้างชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าคำสั่งที่ใช้นะครับจะต้องเป็นไปตามนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง dht dht ยี่สิบสอง ซึ่งจะสังเกตว่า dht ยี่สิบสอง นะครับ ด้านหลังตรงนี้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ให้ทำการกำหนดขา pin ที่เราต่ออยู่ในที่นี้ก็คือขา pin ที่ สี่ เมื่อเรากำหนดขา pin เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการวัดค่าเซ็นเซอร์นะครับ ก็ให้เราใช้คำสั่งนะครับก็จะใช้ชื่อตัวแปรที่เราสร้างไว้ก็คือ sensor ขีด dht นะครับ แล้วก็จะใช้ฟังก์ชัน measure นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง dot measure ก็จะเป็นการวัดค่าจากเซ็นเซอร์ หลังจากที่วัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นมานะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือเราจะต้องสร้างตัวแปรไว้ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวแปร temp กับตัวแปร humi นะครับ ทีนี้ตัวแปรที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ sensor ขีด dht นะครับ แล้วก็จะใช้ตัวแปรนั้นนะครับแล้วก็จะใช้ dot temperature นะครับ ก็คือเป็นคำสั่งในการอ่านค่าอุณหภูมิ แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวแปร temp แบบนี้ ในทำนองเดียวกันนะครับ เราก็จะใช้ dot humidity นะครับ เพื่ออ่านค่าความชื้นนะครับ แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวแปร humi ตามนี้นะครับ ต่อไปก็ให้ทุกคนเปิดโปรแกรม Thonny ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะพบนะครับโปรแกรมเก่าที่เราเขียนค้างไว้คราวที่แล้วนะครับ ซึ่งโปรแกรมคราวที่แล้วเนี่ยก็คือโปรแกรมเกี่ยวกับการแสดงผลบนจอ แอล ซี ดี ซึ่งในวันนี้เราจะเขียนเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วนะครับ ก็ให้ทำการ Save As นะครับ โดยไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Save As นะครับ แล้วก็เลือก This Computer นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็น ดี เอช ที ยี่สิบสอง นะครับ ก็พิมพ์ว่า ดี เอช ที ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ขีด แอล ซี ดี เพราะว่าเราจะใช้ แอล ซี ดี ร่วมด้วยนะครับ ผมขอตั้งชื่อว่าเป็น อี พี ที่ ห้า นะครับ ศูนย์ห้า แบบนี้ ต่อไปเราก็มาดูโปรแกรมที่จะต้องเขียนเพิ่มเติมกันในวันนี้นะครับ โดยโปรแกรมที่จะเขียนเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นโค้ดสำหรับอ่านค่าจากเซนเซอร์นะครับ ดี เอช ที ยี่สิบสอง ซึ่งโค้ดนะครับผมก็ได้นำมาไว้ในตรงบริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับ เราก็มาเขียนโปรแกรมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ทำการ import library dht เข้ามาก่อนนะครับ ก็ใช้คำสั่ง import นะครับ dht นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการกำหนดขา pin นะครับ ก็ให้สร้างตัวแปรชื่อว่า sensor นะครับ ขีด dht นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง dht dot dht ยี่สิบสอง สังเกตว่าเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กำหนดขา pin ในที่นี้ก็คือขา pin ที่ สี่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับใน while loop นะครับ ก็ให้ทำการนะครับหน่วงเวลาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ในการหน่วงเวลานะครับ ก็จะต้องทำการ import time เข้ามาด้วยนะครับ เราอาจจะใช้คอมมาแบบนี้แล้วก็ time แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้คำสั่งนะครับ time sleep นะครับ ก็หน่วงไว้อย่างน้อยประมาณ สอง วินาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการวัดค่าจากเซ็นเซอร์นะครับ ก็เราก็จะใช้นะครับชื่อตัวแปรก็คือเซนเซอร์ขีด dht นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน measure นะครับ M E A S U R E แบบนี้นะครับ เมื่อเราวัดเสร็จนะครับ ก็ทำการสร้างตัวแปรนะครับ ซึ่งในที่นี้เราสร้างไว้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัวแปร สอง ตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ มาแทนตรงตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น dot temperature นะครับ temperature แล้วก็อย่าลืมวงเล็บเปิดปิดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็สามารถนะครับ copy ตรงนี้ มาทำการวัดค่าความชื้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น dot humidity นะครับ วงเล็บเปิดปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟไปก่อนนะครับ ต่อไปเราก็มาดูผลการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่มรันสีเขียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับในจอ แอล ซี ดี เนี่ยก็จะแสดงผลค่าอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ทีนี้ค่าอุณหภูมิตอนนี้จะคงที่นะครับ เดี๋ยวเราลองอใช้มือนะครับจับที่เซ็นเซอร์นะครับ ดูซิว่าจะสามารถวัดอุณหภูมิและความชื้นได้ไหมนะครับ ทีนี้ถ้าเราจับไปสักพักนะครับ ก็จะสังเกตว่าค่าอุณหภูมิและความชื้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เดี๋ยวลองเอามือออกดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้การเขียนคำสั่งในการอ่านค่าอุณหภูมิ และความชื้นจากเซ็นเซอร์ ดี เอช ที ยี่สิบสอง เพื่อมาแสดงผลบนจอ LCD กันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ